คุณมาทำอะไร
มาปล่อยเรือไม้ดีดหนังยาง
ไหนมันเป็นแบบไหนเรือคุณอะ อันนี้ทำเองเหรอครับ
ใช่ครับ
โดนแม่ดูไหมครับ
โดนครับ
พ่อดูไหมครับ
โดนครับ
แต่หนูก็ทำได้
ได้
ทำเองใช่ไหมลูก
ใช่
หมดตังไปกี่บาท
100
ซื้ออะไร
กาวร้อน
ซื้อกาวร้อนหลอดละเท่าไหร่ลูก
25 บาท
25 บาทไหนขอดูเรือหนูหน่อย โอ้มีที่นั่งด้วยเหรอ
ครับ
มีไม้พายไหมครับ
นี่ครับ
เอาแล้วเอาดอกไม้มาจากไหนครับ
ตอนเวียนเทียนครับ
ตอนเวียนเทียนเลยเก็บดอกไม้มาเหรอ
ครับ
แล้วเรือหนูลอยได้ไหม
ได้ครับ
มันมีใบพัดด้วยเหรอ มันเป็นเรือเขาเรียกเรืออะไรลูก
เรือไม้ดีดหนังยาง
เรือไม้ดีดหนังยาง ไหนทำให้ดูหน่อยครับ ทำให้เพื่อนๆดูหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยากทำตาม
ใส่อย่างนี้แล้วก็หมุนไปข้างหลัง
หมุนไปข้างหลังหมุนไปข้างหน้าก็ได้เหรอ
ถ้าเกิดหมุน ไม่ ถ้าเกิดหมุนไปข้างหน้ามันจะถอยหลัง
อ๋อ ถ้าเกิดหมุนไปข้างหน้ามันจะถอยหลัง ต้องหมุนไปข้างหลังใช่ไหม
ได้
ตอนนี้หนูอยู่ตรงไหนเนี่ย
เหมืองปูน
หนูอยู่เหมืองปูนนะคะ ทุกคนขาแม่แม่ขาอย่าปล่อยให้ลูกมาเล่นน้ำคนเดียวนะคะ ตอนนี้น้องเกล้าอภิสิทธิ์นะคะแม่มาดูแลอยู่นะคะ ทุกคนนะ แต่น้ำไม่ลึกค่ะ น้ำตื้นนะคะ ทุกคนนะ เป็นน้ำเหมืองเล็กๆนะคะ ทุกคนนะ น้ำใกล้จะหมดแล้วแหละค่ะ แต่ น้องทำเรือยาวนะคะ ทุกคนนะ เป็นเรืออะไรนะลูก
ไม้ดีดหนังยาง
เรือไม้ดีดหนังยางนะคะ แล้วน้องก็อยากมาลอยนะคะ ทุกคนนะทุกคนมาชมเรือน้องเกล้าอภิสิทธิ์กันนะคะ ทุกคนนะ นี่เขาทำเองของเขานะคะ ทุกคนนะเขาทำเองของเขานะคะ ทั้งโดนแม่ดุแล้วก็พ่อดุนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าหมดตังซื้อกาวไป4หลอดนะคะ ทุกคนนะกาวร้อนไป4หลอดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรือเป็นลำนะคะ ทุกคนนะ ก็ความสามารถของเด็กนะคะ น้องอยู่ชั้นป.3 นะคะ ทุกคนนะ ของเล่นที่แบบว่าพ่อแม่หาเงินไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนนะ ไม่มีตังค์จะซื้อของเล่นให้ลูกนะคะ เขาก็ทำเล่นเองของเขานะคะ ทุกคนนะ บ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
คลิปหน้าหนูมาทำอะไร มาทำอะไรโชว์ ฝากเพื่อนๆนะกด subscribe กดติดตาม
กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม
คอมเมนต์ กดแชร์ กดแชร์ไหม
กด
กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักติดตามผมด้วยนะครับ พูดสิ ติดตามผมด้วยนะครับ
ติดตามผมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย